ต่อไปจะเป็นการแนะนำวิธีการยืมอีบุ๊กแบบผ่านเว็บไซต์นะคะ แต่ว่านักเรียนสามารถเปิดอ่านเป็นหน้าๆได้นะคะจำนวน ยี่สิบ หน้า ซึ่งข้อจำกัดของการเปิดทางเว็บไซต์คือมันจะอ่านได้แค่ ยี่สิบ หน้า ต่อให้นักเรียนจะล็อกอินหรือไม่ล็อกอิน มันก็ได้แค่ ยี่สิบ หน้านะคะ คนนอกเขาก็ถ้าเขารู้เว็บเขาก็เข้ามาอ่านได้นะคะ อันนี้ก็คือจะแนะนำให้ดูก่อนอื่นค่ะครูใช้แนวนอนเพราะว่าเออแนวนอนมันน่าจะอ่านง่ายกว่านะคะเว็บไซต์เดิมเลยค่ะ พี ดับเบิลยู สคูล ดอท วี แอล คลาวด์ สาม ดอท เน็ต นะคะ แต่ครูจะเปลี่ยนเมนูตรงนี้ด้วยการกดปุ่มจุดสามจุดอะค่ะ แถวแถวล่างเวลาค่ะ พอจิ้มมาเสร็จอะค่ะ ให้นักเรียนกดคำว่าเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อปค่ะ เพราะมันจะทำให้หน้าจอถูกขยาย อ่า แป๊บนึงนะคะ ไปจิ้มอีท่าไหน อ๋อ หน้าล็อกไปติดล็อก หน้าล็อกเอา โอเค มันเป็นหน้าเดสก์ท็อปนะคะครูขอกดบัญชีผู้ใช้แล้วก็ล็อกอินด้วยเลขพี่ตูนเหมือนเดิมนะคะอ๋อ จอเต็มเลย เลื่อนยาก แป๊บหนึ่งนะคะ ครูจะย่อหน้าไอ้ตรงนี้ยังไงเนี่ย เอาให้มันเล็กลง อ้าย โอเค น่าจะได้ ตกลง ซักผ้าอยู่ด้วย <laughs> อ่ะ โอเคค่ะ พอกรอกเสร็จแล้วกดล็อกอินนะคะ ครูก็จะล็อกอินเป็นพี่ตูนเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ไปที่หน้าแรกเพื่อคราวนี้จะไปอ่านนะคะ ไปอ่านจริงๆ เช่น เอ่อ สมมติอยากรู้หน้าตาพี่มสาม ครู ครูจะสอนมสามเป็นส่วนใหญ่ ครูก็จะให้เขาทำงานนะคะ เช่น เอานี้ละกัน เอายกตัวอย่าง สามทับหนึ่งแล้วกันเล่มแรกนะคะ บอกเลย นักเรียนสามารถดูแสดง แสดงทั้งหมดได้นะคะ ว่ามีเรื่องไหนบ้าง ครูจะจิ้มเล่มแรกเลย จิ้มที่หน้าปก จากนั้นเนี่ยค่ะ โอ้ยกระเถน มันก็จะขึ้นมาแบบนี้ค่ะ รวมผลงานโปสเตอร์โฆษณาสินค้าของมสามทับหนึ่งนะคะ ก็คือนักเรียนที่เรียนกับครูค่ะ เมื่อเทอมที่แล้วนะคะ ครูจะเขียนบอกรายละเอียดไว้ วิธีการคือกดเปิดเนี่ยค่ะ แต่มันจะได้แค่ ยี่สิบ หน้าเท่านั้น ถ้าเกิดอยากจะซูมดู อ่านชื่อเขาไม่ออก ดับเบิลคลิกค่ะ มันจะใหญ่ขึ้นเห็นปะ แล้วก็ดูหน้าพี่เขาได้ พี่ก็สวยไม่สวย ภาพมันเล็กเนื่องจากว่า เอ่อ พอเอามาทำเป็นไฟล์นะคะ ไฟล์ อีบุ๊ก มันก็ต้องถูกลดขนาดลง อ่ะ เปลี่ยนหน้า ดูได้พี่แต่ละคนชื่ออะไรเขาขายอะไรอย่างนี้นะคะ จะมีทุกห้องที่ครูสอนนะคะ แล้วก็นอกจากปีการศึกษานี้แล้วก็ยังมีปีการศึกษาเก่าๆ นักเรียนสามารถไปย้อนดูได้ เป็นผลงานพี่เขานะคะ บางปีก็มีเป็นเรื่องของแบบมีประวัติด้วยอะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ ลองไปดู แค่นี้นักเรียนก็น่าจะเอ่ออ่านแล้วก็ได้ประโยชน์ในชีวิตจริง คือถามว่าถ้าล็อกอินแล้วอะค่ะ นักเรียนก็ยังกดยืมคืนได้เหมือนปกตินะคะ เหมือนตอนทำสถิติ แต่ถ้าเกิดนักเรียนแค่จะอ่านเฉยๆ นักเรียนไม่อยากจะมากดให้สถิติเข้าก็คือไม่เป็นไร อ่านได้ยังไงก็อ่านได้เท่ากัน คือได้แค่ ยี่สิบ หน้าเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวขอเป็นแนะนำหนังสืออื่นแล้วกัน หนังสือที่อาจจะมีประโยชน์ในการเขียนบันทึกรักการอ่านนะคะ หลายคนครูเชื่อว่าหลายคนที่เขารู้เว็บไซต์เนี่ยนะคะ เขาก็อาจจะมาใช้ประโยชน์ได้โดยที่ไม่ต้องเป็นสมาชิกเลย ครูขอเลือกแล้วกันสมมตินักเรียนต้องทำ ทำอะไรดี งานฝีมือละกัน งานอดิเรก งานฝีมือ นักเรียนก็มาดู นักเรียนเกิดความเหงาอยากจะวาดรูปให้น้องระบายสีสมมตินะคะ หัดวาดภาพ นักเรียนกดเลย ถ้าเล่มมันแสดงจำนวนหนังสือว่าเหลือได้หนึ่งเล่มนักเรียนจะกดยืมได้ แต่ถ้านักเรียนกดเสร็จนะคะ มีเพื่อนนักเรียนที่เข้ามาพร้อมกัน แล้วก็มาเลือกหนังสือเล่มนี้เขาจะยืมไม่ได้นะคะ เขาจะอ่านทั้งเล่มไม่ได้ คือถ้ายืมไปทางแอปอะค่ะ มันจะอ่านได้ทั้งเล่ม แต่ถ้าเกิดกดผ่านหน้าเว็บไซต์อะค่ะ มันจะอ่านได้แค่ ยี่สิบ หน้า ซึ่งต่อให้เพื่อนคนอื่นยืมอยู่อะค่ะ หนูก็ยังสามารถอ่าน ยี่สิบ หน้าแรกได้โดยที่ไม่ต้องล็อกอินแล้วก็ยืมนะคะ หนูก็จะดูได้ อ่ะ สมมติเปิดดู ยี่สิบ หน้าแรกบางทีมันก็อาจจะยังไม่เข้าสาระเท่าไหร่อะค่ะ แต่ว่าอ่ะโอเค พอเห็นภาพแล้ว วาดไก่ คิดถึงท่านผู้พันไก่ เค เอฟ ซี นี่ วาดวัว เขาก็มีรูปแบบการวาดง่ายๆ หนูก็ลองไปฝึกวาดเผื่อหนูจะวาดให้น้องดูเนาะ ตัวอะไรเนี่ย อ่านไม่ออก ลองดู ลองดู ยี่สิบ หน้าแรก มันก็มีหลายอย่างค่ะ ปิง นี่ วาดเหมือนดาว แต่กลายแล้วจริงๆแล้วคือ มิกกี้เมาส์ เท่ดี อะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะ มันมีอีกหลายอย่างเลย ยี่สิบ หน้า พอหมด ยี่สิบ หน้ามันก็ โอ้ ปลาหมึก เท่ พอหมด ยี่สิบ หน้ามันก็จะอ่านต่อไม่ได้นะคะ ถ้าหนูอยากจะอ่านทั้งเล่มหนูต้องใช้แอปพลิเคชันเท่านั้นนะคะ ซึ่งจะเป็นคลิปต่อไปที่ครูจะสาธิต แต่ครูต้องบอกไว้ก่อนเลยว่า ครูไม่แน่ใจว่ามันจะจับภาพเนี่ยค่ะ โอ้ยขอโทษค่ะ ครูใช้หัวเว่ย พี สามสิบ Pro มันจับภาพวิดีโอไม่รู้มันจะจับได้เปล่า เพราะว่าแอปพลิเคชันอะค่ะ เขามีข้อกำหนดเขาเขียนในโปรแกรมไว้คงจะแบบเออ limit ไว้คือห้ามแคปหน้าจอ และมีความรู้สึกว่าอาจจะห้ามจับจับหน้าจอด้วยวิดีโอด้วย ถ้าเกิดทำไม่ได้จริงครูจะต้องไปเอามือถืออีกเครื่องนึงค่ะ มือถืออีกเครื่องมาถ่ายหน้าจอ ซึ่งมันอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่ อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะคะ ก็เป็นแนวในการที่ว่า อ่ะอย่างน้อยหนูเข้ามาใช้ระบบ ลองค้นหาลองอะไรได้ลองจิ้มดูนะคะ ใช้ระบบแล้วก็มีสต็อกหนังสือไว้อ่าน อย่างน้อยก็คือครูว่าตอนนี้ในระบบน่าจะถึงพันเล่มแล้วค่ะ ก็คือมีหนังสือให้ได้อ่านเล่นอย่างน้อยเอาไปเขียนแล้วกันอ่านได้นะคะ หนูสามารถเขียน อันนี้มันเป็นวาดรูปไง ถ้าเป็นพวกเรื่องการทำอาหารเนี่ยเขียนได้อยู่แล้วนะคะ ประมาณนี้ อะไรก็ตามที่มี เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เล่ม แล้วก็มันลดเหลือใน เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ เนี่ยค่ะ แปลว่าครูเป็นคนทำขึ้นไป มันเป็น อีบุ๊กองค์กรนะคะ แต่ถ้าเล่มใดก็ตามส่วนครูกดไปห่างๆหน่อย โอ้ไม่อยากให้เกินหกนาทีเลย อยากจะให้เวลามันพอๆกันนะคะ มันช้าด้วยการโหลดนะคะถ้าเล่มใดก็ตามมีคงเหลือแค่หนึ่งเล่มหรือสองเล่ม แปลว่ามันเป็นหนังสือที่มีขายจริงๆ อีบุ๊กที่มีจริงๆนะคะ ในในตลาดอะค่ะ เนี่ยค่ะ เหลือ <laughs> ครูเพิ่งเห็นมีเหลือลบหนึ่งเล่มด้วย <laughs> แปลว่าอะไร เหลือลบหนึ่งเล่ม เนี่ยค่ะ เล่มพวกเนี้ยค่ะ คือซื้อโรงเรียน เอ่อ ระบบอะค่ะ ก็คือโรง เขาเรียกอะไร ห้องสมุดอะค่ะ ไปซื้อจากระบบนะคะ ซื้อเข้ามาให้นักเรียนสามารถอ่านได้เนี่ย บางอย่างเนาะ พวกแง่ แง่คิดอะไรเงี้ยค่ะ แบบนี้เป็นต้นเนาะ ฮวงจุ้ยเศรษฐี โอลิยู ออกแบบชีวิตอะไรเงี้ยค่ะ หนูมาอ่านเล่นได้เลย สามารถเอาไปเขียนรักการอ่านได้สบายโดยที่ไม่ต้องกดยืมก็ได้ มันสามารถเข้าได้พร้อมกัน แต่ว่าอย่างที่บอกค่ะว่าเข้าเข้าได้สะดวกหรือไม่สะดวกขึ้นอยู่กับสองปัจจัยคือหนึ่งเน็ตของหนูเร็วแค่ไหนกับสองมีคนใช้เว็บไซต์นี้พร้อมกับหนูกี่คนนะคะ ประมาณนี้ค่ะคลิปนี้